สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดวอนกกกจะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา กับอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะครับ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์มันก็ปล่อยมาแล้วนะครับ เลขสูตรคำนวณงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ เพื่อที่ให้มาได้ยังไงก็ตามไปฟังนำกันนะครับเข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดเกิดนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดท่านเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อเสียหายมาได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข อ่าเลขสูตรคำนวณของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะเป็นปล่อยตองงวดนะคะให้บ่หลายโตนะคะให้ ให้บนให้ล่างสองคู่นะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ยอดบุรีรัมย์งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะคะ พ่อสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บ่เป็นยังไงค่ะหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่โชคดีบ่
โอ้ คือบ่ได้กลับเฮ็ดไอ้พวกตอนหลังมาเฮ็ดได้ อ่าหกเก้า สองเลยบ่ได้กลับเขาบ่ได้บ่ได้คูณมันบ่ได้กลับบ่มีเงินคูณคือตัวละสิบบาทก็ได้
เก้าเก้าหกสองบ่ค่ะพ่อ
ครับ
ก็
ไม่ผมจำได้เอ่อ หกเก้าสองลืมไป
อ๋อหกเก้าสอง
ครับแต่ผมบ่ได้คูณผมมีเงินเอาตรงๆเลยนะ
อ๋อเอาตรงๆบ่ได้ซื้อบ่ได้โต๊ด
ครับแล้วก็ได้ให้คุณลุตยาด้วยเลยว่า ถามเขาก็ว่ามันจะอันหมด อันหมดก็เอาอันนี้ว่าไปซื้อเขาก็มาซื้อแล้วผมก็ซื้อดู
อืม
โอ้มาแปลกๆเนาะ
อืมเลขมาแต่ตัวเก้าเลขออกหกสองเพิ่งเว้นงวดเด้อค่ะพ่อ
เออข้ามมาเที่ยวเอง
ค่ะงวดเดียวแล้วก็เลขลักเลขหกนี่อยู่บนมาสี่งวดแล้ว
แล้ว ครับเออจะใส่มาอีกก็โอ้โหวันศุกร์อีกมั้งกำลังวันวันศุกร์และอีกอย่างนึง เลขไอ้ แม่น้องแฟนอ่ะ ผมก็ลืมเอาออก เอาให้พุทธยาเอาพุทธยาเอาออก
ค่ะ
มันเขาให้มาอะไรนะ ไอ้ สองหกหกสองเลยทีนี้ ผมก็ลืมเอาออกวันนั้นนะนี่ไอ้ ไอ้ตกไว้ลายไปนอนที่ไอ้ ไอ้วันออกแล้วตอนบ่ายแล้วนะเราตอนเที่ยงครึ่งเลยบ่ายครึ่งเลย เขาได้เลขฟาโรง ไม่ยายเขามั้ง สามตัวตรงๆเลย
ค่ะ โอ้
เขาได้แสนหรอก
โอ้ดวงแล้วดีเนาะ
ครับดวงเขาดี
งวดนี้งวดนี้พ่อเฮ็ดไว้แล้วบ่คะ
ครับเรียบร้อยแล้วนะครับถ้ายังไงก็
อ่าอนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ ตั้งกล้องตัดที่แรกแล้วเด้อค่ะ
ครับครับ ครับถ้ายังไงก็เดี๋ยวเป็นแปลได้ยังไงเดี๋ยวผมจะโทรบอกทีหลังครับ
ค่ะ
ครับ ครับพร้อมแล้วเนาะครับ
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
ครับ รัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกเจ็ดนะครับ เลขคำนวณของ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะครับ ให้วิ่ง บนสองครับ
วิ่งบน
วิ่งสอง
วิ่งบนสอง
ครับวิ่งล่างสาม
วิ่งล่าง
สามครับ
วิ่งล่างสาม
ครับทีนี้จับคู่สามตัวบน แปดสองสอง
แปดสองสอง
ครับแล้วก็สองสามสี่
สองสามสี่
แล้วก็หกสามเก้า
หกสามเก้า
ครับ อ่าทีนี้เน้นที่ แปดสองสองกับสองสามสี่ครับ
แปดสองสองกับสองสามสี่
ครับ
แล้วเลขเลขสองตัวตัดอยู่ในนี่บอกค่ะพ่อ
ยังยังเดี๋ยวผมจะบอกแล้วก็ ทีนี้ไอ้ ไอ้ตัวกันหกสามเก้าครับทีนี้สองตัวนะครับสองตัวให้ซื้อบนซื้อล่างหมดเลยครับ ครับสองตัวก็ สองสองแล้วก็สามสี่ตัวเน้นครับ
สองสองแล้วก็สามสี่
ครับแล้วก็สามเก้าตัวกัน
สามเก้า เป็นตัวกัน
ครับทีนี้ล่างพิเศษสองศูนย์
ล่างพิเศษสองศูนย์
ครับตัวกันสามศูนย์ครับ ครับก็มีแค่นั้นแหละครับทีนี้ก็ รอให้ แปดหรือแม่แปดได้ตัวไหนมาแล้วผมก็จะ ส่ง อ่าหรือว่าโทรให้คุณนนทยาอีกรอบหนึ่งครับประมาณไม่เกินอาทิตย์หรอกครับ
บ่บ่เกินอาทิตย์จะมีโค้งสุดท้ายมันบ่ค่ะ
ก็ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ให้เขาให้มาก่อนครับ ก็ก็ตัวเน้นก็คือแบบบอกคุณนนทยาก็คือแปดสองสองครับสองสามสี่ครับ
แปดสองสองสองสามสี่เป็นตัวเน้นตัวกันก็คือหกสามเก้าเลขสองตัวจะมีสองสองสามสี่
ครับ
เน้น กันสามเก้าสำหรับข้างล่างล่างพิเศษนี่สองศูนย์เป็นตัวเน้นสามศูนย์เป็นตัวกันแมันบ่ค่ะพ่อ
ครับ
เอาขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ ค่ะอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ เพิ่นก็ให้ต้องงวดเป็นประจำนะคะ แนวทางของเพิ่นก็บ่หลายโตนะคะ ให้ ให้ แค่สองคู่นะคะสามคู่แค่โตกันนะคะ แนวทางของเพิ่นแล้วก็จะมีโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายก็ใกล้ๆมือจะมีนะคะ จะเป็นแนวทางของเอ่อเด็กน้อยแฝดนะคะ แล้วก็จะมีเลขความฝันเข้ามาปนนะคะถ้าบ่มีก็คือ คลิปเดียวม้วนเดียวจบนะคะ สำหรับแนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์เดี๋ยวนนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะเฮาก็ให้เป็นแนวทางนะคะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะบ่มีผู้ใดการันตีได้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะ เลขทุกตัวมันก็เข้าได้หลุดได้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ สำหรับแนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ เอ่องวดวันที่ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะคะเพิ่นให้ สามตัวบนมีแปดสองสองแล้วก็สองสามสี่เป็นตัวเน้นนะคะตัวกันก็คือหกสามเก้านะคะเลขสองตัวสองสองกับสามสี่เป็นตัวเน้นตัวกันสามเก้านะคะ สามารถซื้อได้บนล่างนะคะสำหรับล่างพิเศษนะคะข้างบนนี้วิ่งสองนะคะข้างล่างนี้วิ่งสามนะคะล่างพิเศษสองศูนย์เป็นตัวเน้นตัวกันก็คือสามศูนย์นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ค่ะจดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันเรื่องนะคะเราก็มาลุ้นนำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะนนทิยากับบ่รู้นะคะ ว่าอาจารย์ได้จะเข้าอาจารย์ได้จะรุดนะคะ เพราะว่าเฮาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ นะคะ ใกล้ๆมือเดี๋ยวเพิ่นมีความฝันแล้วก็มีแนวทางเด็กน้อยแฝดก็จะเป็นโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึงนะคะถ้าบ่มีแล้วก็อาจจะเป็นคลิปเดียวม้วนเดียวจบนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ
ครับกับบางใบ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงที่ได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาในสารูเลขของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะครับ สำหรับผมในถ่ายคลิปนี้สรุปครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ ปล่อยให้แล้วสูตรเลขสูตรคำนวณวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ เพิ่งให้มาบนวิ่งสอง วิ่งล่างสาม ตัวเดียวนะครับ เลขบนสามตัวเพิ่นก็จับมาให้แปดสองสอง สองสามสี่ กับหกสามเก้าเพิ่นก็เน้นให้ที่แปด สองสอง กับสองสามสี่ หกสามเก้าเป็นตัวกันนะครับ สำหรับ เลขสองตัวก็มีสองสองสามสี่กับสามเก้านะครับ เน้นที่ สองสองกับสามสี่นะครับสามเก้าเป็นตัวกันนะครับ สำหรับเลขล่างพิเศษ นะครับเลขล่างพิเศษ สองศูนย์ กับสามศูนย์นะครับก็เน้นที่สองศูนย์นะครับ สามศูนย์เป็น ตัวร่องนะครับ บนล่างนะครับเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล หวังมา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ